สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Live Variety กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับวันนี้ผมพาคุณมาที่ฌาปนสถานหรือว่าเมรุเผาศพนะครับของสัตว์เลี้ยง นะครับซึ่งอยู่ที่วัดท่าทองที่กรุงเทพนี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับสัตวแพทย์และนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราจะไปคุยกันว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเมื่อเวลาเขาตายแล้ว แล้วคุณนำซากหรือร่างของเขาเนี่ยมาบริจาคให้เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ย ร่างหรือซากของสัตว์เหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ทางการศึกษาเพื่อประโยชน์ของสัตว์อื่นๆที่ยังมีชีวิตในอนาคตต่อไปอย่างไรตามผมมาครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเหล่านั้นด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับสัตวแพทย์หญิงสุนทรีพันธ์วัฒนศิลป์นะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณให้เกียรติรายการนะครับ
ค่ะ
เรียนถามหมอ
ค่ะ
วันนี้มาในฐานะผู้บริจาคร่างของสัตว์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับสุนัข
สุนัขค่ะ
ตัวนี้เลี้ยงไว้อายุตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเขาเสียตอนอายุเท่าไหร่ครับ
<chuckles> ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เขามาอยู่กับเราตั้งแต่เกิดเลย
อู้
ก็ประมาณสักประมาณตอนนี้เขาเสียเนี่ยอายุประมาณสัก14 ปี
14 ปี
นะคะเออก็
เป็นหมาพันธุ์อะไรเอ่ย
เป็นหมาพันธุ์บางแก้วผสมค่ะ
โอ้ย ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
<laughs> ตัวใหญ่ค่ะน้ำหนักเกือบเกือบ30โลเพราะเขาอ้วนด้วยสัก 25ค่ะ 25
โอเค แล้วตอนที่เขาตายอ่ะ
ค่ะ
ไม่สบายหรือว่าเป็นเพราะแก่หรืออะไรฮะ
ต้องบอกว่าจริงๆ
หรือรวมกันด้วย
จริงๆแล้วคือเลี้ยงมาเขาเนี่ยจะมีคู่ก็คือจะอีกตัวหนึ่งฟักทองเป็นพันธุ์บางแก้วด้วยกันแต่ตัวชื่อฟักทองเนี่ยตายไปก่อนแล้วเขาก็จะอยู่ตัวเดียวหลังๆเขาก็จะเริ่มหงอยๆแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อไม่มีเพื่อน
ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วแล้วก็จะเจ็บออดๆแอดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังๆ
แต่ก็อายุเยอะเหมือนกันนะ 14 ปีก็ถือว่า
อายุ ใช่ค่ะ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยค่ะอืม
ใช่ไหมครับผม ทีนี้ ตอนที่มาเข้ามาเป็นคู่
เขามาต่างคนต่างมาค่ะแต่มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่กันมาเกือบ10กว่าปี
หรือว่าอ๋อ ต่างคนต่างมา อ๋อโอเคครับ ครับผม หลังจากเสียแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราหาตัวอื่นมาเลี้ยงอีกไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
พอเลยเหรอทำไมอะครับ
ใช่จะบอกจริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์มันผูกพันมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคนที่เอามาคือเราแต่คนที่เลี้ยงจริงๆคือคุณพ่อคุณแม่
เข้าใจ อ๋อโอเคเข้าใจ
<laughs> แต่คนที่ผูกพันจริงๆอ่ะคือคุณพ่อคุณแม่ผูกพันมาก
ใช่เพราะเขาอยู่มากมากกว่าเรา
คือทั้งให้อาหารเวลาไม่ใช่เวลาไม่สบายก็จะเป็นเขาเนี่ยแหละที่บอกเราว่าเออพาไปหาหมอได้แล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นคนที่เหมือนกับรับผิดชอบแต่จริงๆแล้วการเลี้ยงดูหรือว่าความคุ้นเคยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนดูให้ค่ะ
คลุกคลี ครับ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าอ๋อ เออเข้าใจนะเวลาเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะผูกพันจริงๆนะครับ
มากเลยค่ะ
แล้วผมก็เห็นหลายคนบอกว่าไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงแต่พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ติดติดมาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้อ่ะกลับมาเรียนถามหมอว่า วันเนี้ย การที่นำร่างหรือซากของน้องหมามาบริจาคเนี่ย อันแรกเลย
อืม
เคยทราบมาก่อนไหมครับว่า คณะสัตวแพทย์ต่างๆเนี่ยเขาต้องการซากสุนัขซากแมวซากสัตว์เอาไปศึกษา
อืม จริงๆต้องบอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยตัวเองเป็นนิสิตสัตวแพทย์เองนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันแต่ว่าเพราะว่าสมัยก่อนตอนเราเรียนนะคะเราไม่ได้รับบริจาคตอนนั้นมันยังไม่ได้มีผู้บริจาคมากขนาดนี้นะคะ
อ่า ครับ ใช่
เราก็เลยใช้เฉพาะตัวที่เรามีแต่พอปัจจุบันเนี่ยค่ะมีการรับบริจาคมากขึ้นต้องบอกว่าจริงๆเลี้ยงมาทั้งหมด3ตัวตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย
อ๋อ อ่า แล้วไม่เลี้ยงละ
ที่เนี่ยตัวสุดท้ายที่เสียชีวิตแต่2ตัวแรกอะค่ะก็คือเราไม่ได้บริจาคเราฝังไว้ที่บ้าน
อ๋อ ครับ อ๋อฝังเพราะมีพื้นที่ฝังบางคนก็ไปเผาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็เลยเข้าใจว่าตัวเนี้ยจริงๆตอนเขาไม่สบายแล้วก็เขาจะเสียเนี่ยเราก็คิดว่ายังไงก็ฝังเหมือนเดิมก็คือไปไว้กับเพื่อนเขาแต่พอเราทราบว่ามันมีตรงนี้เกิดขึ้นก็คือทางอาจารย์เหมือนกับเราเห็น
ครับ
Facebook ของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอุ๊ยอาจารย์เขาเขียน
อ๋อ
Facebook ตรงเนี้ยขึ้นมาเราก็เลยติดต่อไปแล้วพอดีตอนนั้นน่ะน้องเองยังเพิ่งจะเสียไม่เกิน2ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อฮะ โอเค
ก็เลยว่า
ยังไม่ ยังซากยังโอเคอยู่ใช้ได้
ใช่ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วแบบพอเราพากลับไปที่บ้านก็คุยกับที่บ้านตอนแรกคุณพ่อก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าเออป๊าป๊าจะเอาไปที่โรงพยาบาลที่คณะนะคะเพราะว่าที่เขามีรับบริจาคยังไงให้เขาทำบุญเป็นครั้งสุดท้ายดีกว่า
อืม อืมฮึอืมฮึ
เออคุณพ่อกับที่บ้านก็ตัดสินใจว่าโอเคพาเขามา
ก็คือเอามาบริจาคให้กับคณะสัตวแพทย์จุฬา
ใช่ค่ะ
โอเคเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าพอเราเอามาให้คือตอนที่เอามาเนี่ยเขาบอกแล้วไหมครับว่าเขาจะเอา ร่างหรือซากของน้องไปทำอะไรไปอนาโตมีไปอะไรยังไงเขาบอกแล้วไหมครับ
ตอนนั้นน่ะอ่านอยู่ในเว็บไซต์ก่อนที่จะมาแล้วก็คืออ่านไปแล้วก็รู้เลยว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเอาไปใช้ในกายวิภาคศาสตร์ก็คือศึกษา
อ๋อโอเค ครับ
ภายนอกแล้วทีนี้น้องตอนน้องเสียค่ะน้องเสียด้วยภาวะทางเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
อ๋อ
ก็ไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคติดต่อสัตว์สู่คนก็เลยตรง
อืม ครับผม
condition กับที่ทางโรงพยาบาลอยากได้แล้วก็เป็นบางแก้วน้ำหนักประมาณแบบเกือบๆ 30 กำลังดีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตรงทุกอย่างก็เลยเราก็เลยทราบ
โอเค ครับ ตัวใหญ่ใช่ อือฮึ เมื่อกี้หมอพูดอยู่คำหนึ่งซึ่ง ก็ตรงกับที่เราเคยคุยหลายคนคือหลายคนบอกเขาไม่ทราบ
ค่ะ
ว่าคณะสัตวแพทย์ ต่างๆเนี่ยต้องการผมก็เลยเคยคุยไปกับผู้บริหารคณะสัตวแพทย์บอกว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หมอจะต้องไปประชาสัมพันธ์ให้คนทราบให้มากขึ้นเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขารู้ว่าสัตว์เลี้ยงมันเป็นประโยชน์ทางการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าเขายิน
ใช่ค่ะ
ดีมากกว่าเอาไปฝังหรือไปเผาใช่ไหมครับแสดงว่าตรงเนี้ยโอเคงั้น
ฝังค่ะค่ะ ค่ะ
ฝากหมอเชิญชวนเลยครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยแล้ววันนี้เราเห็นว่าคนที่มาในงานของการทำบุญให้กับสัตว์
แนะนำใช่ไหมคะ
ที่วัดท่าทองเนี่ย
ค่ะ
คนประมาณ 1,000 คนได้อะ
เยอะมาก <laughs> เยอะมากค่ะ
นะครับ1,000 คนได้
ค่ะ
หมอช่วยเชิญชวนหน่อยครับว่าสำหรับคนที่มีน้องหมาน้องแมว
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าจริงๆตอนที่เขาอยู่มีชีวิตอยู่นะคะเขาได้สร้างความสุขสร้างความรักความผูกพันกับเรานะคะซึ่งก็คือถือว่าเป็นบุญของเราเนาะแต่ว่าตอนที่เขาเสียชีวิตไปอะค่ะสิ่งที่เขาจะทำได้หลังจากนั้นอีกก็คือการที่ทำบุญให้กับสังคมแล้วก็ นิสิตสัตวแพทย์นะคะเพราะว่านิสิตสัตวแพทย์เนี่ยหลังจากที่ได้ร่ำเรียนแล้วก็ต้องดูกายวิภาคจริงๆที่เป็นปกติจริงๆอะนะคะรวมทั้งตัวที่แบบไม่ได้ป่วยมากอะไรเงี้ยค่ะพอเขาได้เรียนรู้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็เรียนรู้ต่อไปจนในที่สุดวันหนึ่งเขาจะกลับมารักษาสัตว์เลี้ยงของเราในอนาคตได้อีกซึ่งคุณมองว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยมันเป็นการได้เสียสละชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุดไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวอะค่ะทางตัวเป็นเจ้าของเองอะพอวันที่ผ่านไป3ปีอะค่ะจริงๆเราก็ลืมไปหมดแล้วนะคะพอวันที่น้องนิสิตโทรกลับมาบอกว่าให้มาจอยให้มาร่วมอะค่ะเรารู้สึกแบบ ความใช่ทุกอย่างมันกลับมา
อิ่มใจนะ
recall กลับมาคิดถึงเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วเราก็มองว่ามันที่บ้านเองก็รู้สึกกลับมาคิดถึงเขาอีกครั้งหนึ่งบางครั้งบางคนก็อาจจะรู้สึกอยากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันจากที่แบบเรารู้สึกว่าหงอยกันไปนานอะไรเงี้ยก็เหมือนกับได้กลับมาได้ทำบุญให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ถือว่าถ้าเกิดใครนะคะที่ถึงช่วงบั้นปลายของชีวิตของสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะทำใจไม่ได้ที่จะแบบ
ใช่
เผาหรือว่าไปฝังจริงๆเนี่ยเอามาบริจาคที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าคุณเนี่ยได้ทำบุญมหาศาลให้กับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆอีกมากมายในอนาคตนะคะก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่าที่นี่ก็รับตลอดเวลาค่ะ
ใช่ครับก็คือที่คณะสัตวแพทย์ที่จุฬาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะมันมีแนวคิดบางคนก็บอกว่า ไม่เอาเอาสัตว์ไปบริจาคแล้วเดี๋ยวมันโดนชำแหละแล้วเดี๋ยวมันเกิดใหม่แล้วมันไม่สวยเหมือนเดิมอะไรตอนนี้หมอช่วยบอกหน่อย
ค่ะ อ่า คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วการเผาหรือการฝังเนี่ยค่ะหรือว่าการเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยจริงๆมันคือ process กระบวนการหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะครูมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการที่ตอนที่มีชีวิตอยู่ร่วมกันเราใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่สุดนะคะแต่พอสมมติว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการที่จะเอาไปอย่างเงี้ยเรามองว่ามันคือการทำให้เขาเนี่ยได้บุญกุศลมากกว่านะคะ การที่เขาจะไปเกิดใหม่ไปอะไรก็ตามมันอยู่ที่ดวงวิญญาณมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายคือบางคนสมมติว่าถ้าเราเสียชีวิตโดยการขาขาดเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเกิดมาแล้วเราไม่มีขาอีกหรือว่าแขนขาดแล้วไม่มีอีกอันนั้นเป็นความเชื่อแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าขอให้เราตั้งมั่นในความดีแล้วสิ่งที่เราทำสิ่งเหล่านี้ทำให้
ใช่ ใช่ ใช่
บุญกุศลเนี่ยส่งให้เขาเนี่ยไปอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งกว่า
อืม
มากกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังครับอย่างที่หมอบอกนะครับคือมันเป็นความเชื่อแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกนี่มันคือการทำกุศลงั้นเวลาไม่ต้องกลัวครับว่าสัตว์ที่โดนผ่าโดนกรีดโดนชำแหละอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเขาไปเกิดใหม่ถ้ากุศลเขาดีพอเขาอาจจะไปเกิดไม่ใช่เป็นสัตว์ก็ได้นะครับเขาอาจจะไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ซึ่งอาจจะดีกว่าสัตว์หรือว่าอาจจะเป็นผมเคยคุยกับพระ
อืม ครอบครัวของเรา
เขาบอกว่าอาจจะเป็นคนเป็นเทวดาหรืออะไรก็ได้ซึ่งแล้วแต่บุญกุศลที่เขาทำมากับเราทำให้เขาด้วยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับคุณหมอสุนทรีนะครับก็ต้องบอกว่า
<laughs> ค่ะ
ย้ำนะครับสัตว์มีหัวใจนะครับ สัตว์มีความต้องการความรักแล้วก็เวลาคุณอยู่กับเขาแล้วถ้าคุณทิ้งเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่เคยออกไปอยู่สังคมข้างนอกเขาอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนจะนำสัตว์มาเลี้ยงดูให้ดีว่าคุณสามารถจะเลี้ยงเขาได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ถ้าไม่ได้อย่าเลี้ยงครับไปเล่นกับสัตว์คนอื่นดีกว่า
อืม
ก็ขอบคุณหมอครับผม
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะชวนคุณไปคุยกับน้องๆนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ของจุฬาครับ ครับคุณผู้ชมครับเรามาสนทนากับนิสิตอีก2ท่านนะครับ เราจะไปคุยกับน้องซึ่งเป็นนิสิตปี 3 น้องทันธดาและน้องจุฬาลักษณ์
ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามในฐานะนิสิตที่วันนี้เรามาร่วมงานทำบุญให้กับร่างหรือซากของอาจารย์ใหญ่ อันดับแรกเลย มีความรู้สึกยังไงเมื่อเห็นมีคนมาเยอะไหมเป็นพันคนนะ
เกือบถึงค่ะ
เกือบถึงค่ะใช่
เกือบถึงเหรอ สัตว์ซากสัตว์ทั้งหมดวันนี้กี่ร้อยซาก
ประมาณ600ถึง700ร่างค่ะ
600 ถึง 700ส่วนใหญ่จะเป็นหมากับแมว
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ค่ะแล้วก็มีสัตว์พิเศษอย่างเช่นกระต่ายแล้วก็เม่นแคระด้วยค่ะ
อ๋อสัตว์พิเศษก็คือกระต่ายเม่นแคระแต่ว่าส่วนใหญ่ๆก็คือจะเป็นหมาแมว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้ปกติแล้วเนี่ยในฐานะนิสิต ปกตินิสิตปีไหนที่เราจะได้เริ่ม พูดง่ายๆคือชำแหละหรือผ่าอาจารย์ใหญ่ เป็นครั้งแรกตอนปีไหนครับ
จริงๆเหมือนจะมีช่วงปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยอะค่ะที่จะมีเรียนเกี่ยวกับกระต่ายเนาะใช่ค่ะแล้วก็จะมีที่เริ่มเป็น
ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลย
ใช่ค่ะมี
ใช่
ก็คือได้ชำแหละกระต่ายเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
แล้วก็ถ้าเป็นปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยก็จะเป็น เรียนกับร่างของอาจารย์ใหญ่ที่เป็นสุนัขค่ะ
อ๋อโอเคคือจะเริ่มจาก
ใช่
สัตว์เล็กก่อน
ใช่ค่ะ
กระต่ายก่อนแล้วจึงเริ่มไปที่ตัวของ หมาพูด
ใช่
ใช่ค่ะ
ง่ายๆโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคทีนี้ ถามใหม่ วันแรกที่พอเข้ามาเป็นนิสิตแล้วก็แบบได้เจออาจารย์ใหญ่แล้วต้องชำแหละ มีความรู้สึกยังไงวันนั้น
ตื่นเต้นเนาะใช่ค่ะเพราะว่าการได้ศึกษาผ่านร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าหนึ่งเลยคือเป็นเกียรติกับพวกเรานิสิตมากๆเลยค่ะที่มีโอกาสได้ศึกษาผ่านร่างอาจารย์ใหญ่จริงๆเพราะว่าจะทำให้
ใช่ตื่นเต้น
อืม
เราเนี่ยได้เข้าใจเนื้อหาการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วบีมล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อืม
วันแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างรุ่นพวกหนูเองอะค่ะช่วงปีหนึ่งแรกๆอย่างเงี้ยพวกหนูแบบเป็นช่วงยุคโควิดด้วย
อืม
พอได้ พอปีหนึ่งเทอมสองปุ๊บเราได้กลับมา onsite เข้ามาเรียน
เพราะตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยพูดง่ายก็ยังออนไลน์อยู่หมด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอได้
ทีนี้อย่างออนไลน์เราจะผ่ายังไงหรือว่าตอนนั้นก็ยังไม่ต้องผ่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ผ่าค่ะจะเรียนเป็นแบบที่อาจารย์ถ่ายมาให้ดูอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบได้เข้ามาทำจริงๆก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นมากแต่พอแบบพอได้เรียนไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็คือแบบช่วยให้เราได้เขาเรียกไงนะช่วยแบบทบทวนให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นจากการที่เราแบบเราเรียนในห้องเรียนแบบ
โอเค โอเค เจอแต่ทฤษฎี
ตามเลคเชอร์ใช่ค่ะ
เจอแต่ภาพ
ใช่ค่ะ
ใช่
เจอจากแอนิเมชันอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ใช่
ไม่ได้เจอของจริง
คือเรียนในหนังสือก็แบบเทียบกับเรียนกับร่างจริงๆไม่ได้ใช่ค่ะ
ใช่
อืมฮึ อ่ะทีนี้กลับมาถามว่า วันเนี้ยประมาณร่างของอาจารย์ใหญ่ประมาณสัก600กว่าๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ปกติแล้ว ตอนนี้น้องอยู่ปี3
ใช่
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปี1ถึงปี3เนี่ยจำได้ไหมครับเราผ่าร่างอาจารย์ใหญ่มาแล้วสักประมาณกี่ร่างอะไรยังไงบ้าง
อืม
จำได้ไหมน้อง
จริงๆ ถ้าเป็นร่างที่อาจารย์เขาให้เราได้ใช้จริงๆเนี่ยจะเป็นประมาณคนละหนึ่งร่างค่ะตอนช่วงเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์เนาะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวิชาอื่นๆอย่างเช่นวิชาพยาธิวิทยาหรือว่าเรื่องความผิดปกติที่เราได้เรียนกันเนี่ยจะเป็น จำนวนร่างที่อาจารย์เขาศึกษามาให้เราก่อนแล้วก็
คือดูโรคของสุนัขหรือว่า
ถ่ายภาพ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดง่ายคือสัตว์เหล่านั้นเป็นโรคอะไรอาจารย์
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็จะเลือกมาให้แต่วันที่เราผ่าจริงๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะหนึ่งร่างก่อนสำหรับชั้นปี 1 2 3อะไรประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่
คืออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างก็จะใช้กับนิสิตประมาณ10คน
ใช่
อ๋อเป็น
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กรุ๊ปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นกรุ๊ป
ค่ะก็จะช่วยกันเรียนในอาจารย์ร่างนั้น
ค่ะ ใช่
แอบถามนิดนึงทุกวันเนี่ย มีปัญหาขาดแคลน ร่างอาจารย์ใหญ่
อืม
สำหรับนิสิตที่จะเอามาศึกษาไหมครับ
จริงๆก็ถือว่าไม่เพียงพอต่อการศึกษาของพวกเราเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ใช่
อืม
จริงๆแล้วการศึกษาหนึ่งร่างอาจารย์ใหญ่ต่อนิสิต10คนเนี่ยจริงๆก็ยังไม่ได้
ค่อนข้างเยอะ
ใช่ถือว่านิสิตเยอะเกินไปต่อใช่ค่ะทำให้ศึกษาได้
จำนวนเด็กต่อร่างเยอะ
อืม
ไม่ทั่วถึงเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ไม่ใช่นิสิตทุกคนที่จะได้ลงมือใช้อุปกรณ์ในการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็ยังถือว่าขาดแคลนอยู่เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ดีก็คือเรายังต้องการร่างอาจารย์ใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อประโยชน์ในการศึกษา
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเรามีร่างอาจารย์ใหญ่ที่มากขึ้นนิสิตก็แทนที่จะเป็น10คนต่อ1ร่างก็อาจจะเหลือประมาณนิสิตอาจจะสัก4คนต่อ1ร่างก็จะทำให้การศึกษาเนี่ยได้ผลมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้ เวลาเรา เรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับ ในหนึ่งร่างเนี่ยเราใช้ เป็นระยะเวลากี่เทอมครับประมาณ1เทอม2เทอมอะไรประมาณนี้หรือว่าช่วงเวลาประมาณต่อหนึ่งร่างที่เราเรียน anatomy ของอาจารย์ใหญ่เนี่ยครับ
อืม
ประมาณหนึ่งเทอมการศึกษา
หนึ่งเทอมการศึกษา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เรา โอเคเราศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพูดง่ายคือก็จะแพ็ค เก็บเพื่อจะรอบำเพ็ญกุศลให้อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ ปกติแล้วเนี่ย วันที่ อย่างสมมุติ น้องกลับมาทำบุญให้อาจารย์ใหญ่ในวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่วันที่เราผ่าร่างอาจารย์ใหญ่กับวันที่เรามาทำบุญให้เขา เรารู้สึกอะไรยังไงในใจเราบ้างครับ
บีมก่อนเลยค่ะ
รู้สึกเหมือนว่า เหมือนแบบว่าเราได้ เหมือนเจ้าของอาจารย์ใหญ่อะค่ะก็เหมือนได้มาส่งน้องแบบอย่างเป็นทางการ
ได้เจอพูดง่ายคือได้เจอ คนที่เป็นเจ้าของอาจารย์ใหญ่เราด้วยได้คุยกันไหมได้คุยกันไหม
ใช่ ได้คุยค่ะ
ได้
ได้คุยเลยเหรอ
แบบว่าเจ้าของบางท่านก็จะมาเล่าว่าโอ้น้องน้องตอนมีชีวิตอยู่เป็นแบบน้องหมาแบบนี้แบบมีอุปนิสัยแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวแสดงว่าเราเห็นแล้วล่ะมันมีป้ายชื่อแล้วก็มีชื่อสุนัขอะไรก็แล้วแต่แล้วทีนี้การที่นิสิตได้เจอกับเจ้าของเนี่ยหมายถึงว่าคือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเจ้าของเป็นเจ้าของคนนี้เป็นเจ้าของน้องหมาตัวนี้น้องแมวตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเจอก็ได้คุยกันในงานอีกทีนึงหรือว่าจริงๆ ก่อนที่เขามาบริจาคเนี่ยจนมาถึงวันเนี้ยวันที่ทำบุญให้กับเขาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ระหว่างนั้นเราได้คุยกันหรือว่าได้เคยพบปะกันบ้างไหมฮะ
อืม ไม่เคย
ไม่
ก็มาเจอวันนี้เลย
ใช่
อ่ะแล้วน้องรู้ได้ไงว่าน้องตัวนี้เป็นเจ้าของคือคุณคนนี้อะไรประมาณนี้
อ๋อคือถ้าที่บีหมายถึงอะค่ะจะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้พบกับเจ้าของที่เป็นคนบริจาคร่างอาจารย์ใหญ่ให้เราใช่ค่ะ
อ๋อแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เพียงแต่ว่าเขาจะเล่าให้เราฟังว่าตอน
ใช่
ใช่
น้องหมาตัวนี้อยู่จะมีนิสัยอย่างนั้นน้องแมวตัวนี้อยู่จะมีนิสัยอย่างนั้นก็คือเหมือนกับให้เราได้รู้จักเจ้าของด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆคือมันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของกับนิสิตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ กับนิสิต
ใช่ค่ะ
ก็ มี ผมแอบคุยกับอาจารย์ในคณะเขาบอกว่าสาเหตุที่คณะเนี่ยทำงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะให้นิสิตเนี่ยเห็นถึงพูดง่ายๆคือบุญคุณของอาจารย์ใหญ่ด้วยและก็บุญคุณของผู้ที่เอาอาจารย์ใหญ่มาบริจาคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้กลับมาประเด็นที่เมื่อกี้น้องบอก หลายๆคนเนี่ยเขา ยังมีความเข้าใจผิดๆเรื่องเกี่ยวกับเวลาเอาสัตว์มาบริจาคเดี๋ยวมันโดน กรีดโดนชำแหละแล้วเดี๋ยวมันไปเกิดใหม่เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมเลยประมาณนี้
อืม
น้องจะบอกคนเหล่านั้นยังไงบ้างว่ามันเป็นความเชื่อ
อื
จะบอกเขาว่ายังไงดีครับ
ม ก็สำหรับพวกหนูนะคะคิดว่าการที่เจ้าของเนี่ยนำร่างของสัตว์เลี้ยงที่ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเนี่ยมาให้พวกเราได้ทำการศึกษานะคะคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างแบบว่า
ผลบุญถ้ามัน
ใช่ผลบุญที่ดีกับตัวน้องสัตว์เลี้ยงของคนเจ้าของมากกว่าค่ะคิดว่าตัวสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยก็น่าจะยินดีกับทางเลือกที่คนเจ้าของจะตัดสินใจบริจาคร่างมาให้นิสิตสัตวแพทย์ได้ศึกษามากกว่าแน่นอนค่ะ
อ่ะ
แล้วก็สำหรับหนูนะคะหนูมองว่าหนึ่งชีวิตที่แบบว่าเสียสละตรงนี้มาให้เราอย่างเงี้ยค่ะมันมีประโยชน์ที่แบบว่าเราจบไปเราสามารถนำความรู้ที่ได้จากตรงเนี้ยไปต่อยอดแบบช่วยเหลืออีกได้อีกหลายๆชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม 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 ก็คือพูดให้ง่ายๆก็คือจริงๆแล้วที่เข้าใจแบบนั้นเนี่ยที่คนอาจจะเข้าใจแบบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ควรจะเปลี่ยนความเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ
สำหรับนิสิตเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาทางการสัตวแพทย์ซึ่งก็จะเป็นการไปช่วยสัตว์อื่นๆในอนาคตอีก10ตัว100ตัว1,000ตัวใช่ไหมครับงั้นก็
ใช่ ใช่
ต้องบอกกันนะครับว่าจริงๆแล้วความเชื่อก็เป็นความเชื่อแต่ว่าอันนี้คือประโยชน์ที่เราได้รับตรงๆ จะทำอย่างไรดีที่จะ คือตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็ยัง นิยมเอาหมาไปฝังไปเผานะครับซึ่งก็โอเคนะครับแต่น้องช่วยบอกคนเหล่านั้นหน่อยว่าโอเคถ้าจะเป็นประโยชน์ทางการศึกษาเมื่อกี้บอกไปแล้วทีหนึ่งทีนี้จะบอกยังไงดีเพราะว่าอยากจะให้เชิญชวนเยอะๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหนึ่งยังไม่รู้ว่า คณะสัตวแพทย์ ไม่ว่าที่จุฬาหรือที่เกษตรหรือที่อื่นรับร่างของสัตว์อ่ะน้องช่วยเชิญชวนเลยครับ
ลืมกันไหม
ใช่
โอเคก็สำหรับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงท่านใดนะคะที่ มีสัตว์เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีความประสงค์ที่จะบริจาคร่างสัตว์เลี้ยงนะคะเพื่อให้นิสิตสัตวแพทย์นะคะได้นำมาศึกษานะคะเพื่อศึกษาเพื่อเป็นความรู้ของพวกเราเนาะแล้วก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีองค์ความรู้ที่ดีในการรักษาสัตว์อีกหลายชีวิตต่อไปนะคะก็สามารถนำมาติดต่อได้ที่นะคะศูนย์กายสัตว์อุทิศนะคะของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ
ศูนย์กายสัตว์อุทิศอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันเวลาอะไรสมมติ อ่ะจะไปบริจาคได้วันเวลาไหนหรือว่าสัตว์ที่จะบริจาคต้องมีลักษณะอะไรยังไงอ่ะน้องบอกมา
ก็วันราชการทั่วไป
ก็ เป็นวันราชการทั่วไปค่ะ
วันราชการทั่วไปอ่ะทีนี้สมมติ
ใช่ค่ะ
น้องหมาน้องแมวตายวันเสาร์เนี่ยทำไงอ่ะ
อ๋อก็คือถ้าสะดวกก็คืออยากให้เก็บร่างน้องเอาไว้
แช่เย็น
แช่เย็นค่ะปรับอุณหภูมิ
คืออย่าให้เน่าอะไรใช่ไหม
4องศาเซลเซียส
4 องศานะคือเก็บไว้ในห้องเย็น4 องศา
คืออยากให้นำมาบริจาคภายใน 24 ชั่วโมงมากกว่าค่ะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าพวกอวัยวะข้างในอะไรเงี้ยค่ะก็จะยังแบบสมบูรณ์มากกว่าถ้ายิ่งผ่านเวลาไปนานมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเสียหายแต่ว่าเท่าที่อ่านมาก็คือเขาก็ยังรับได้อยู่
ข้างใน อืม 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 แต่ยังไงก็คือถ้าสัตว์เสียชีวิตหรือว่าตายในวันที่ไม่ใช่วันราชการก็พยายามเก็บในห้องเย็นให้ได้อย่างน้อยก็คืออุณหภูมิ4องศาใช่ไหมครับผม แล้วก็สัตว์ที่จะมาบริจาคเนี่ยต้องอะไรยังไงครับสัตว์แบบไหนที่รับแล้วสัตว์แบบไหนที่ไม่รับพอทราบไหม
อันนี้จะต้องผ่านการคัดกรองของศูนย์กายอุทิศอีกทีนึงค่ะ
อ๋อคือไปส่งที่
ใช่
ใช่ค่ะ
กายอุทิศก่อนแล้วกายอุทิศ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็จะดูอีกทีหนึ่ง
จะให้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะจะมีการกรอกแบบฟอร์ม
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนิสิต
ของใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเคครับผมครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับน้องๆสองคนนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่า
ใช่
สัตว์เลี้ยงที่คุณมีนะครับเมื่อเขาตายหรือเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย มันสามารถจะเอาเป็นประโยชน์ทางการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งจะเติบโตขึ้นไปเป็นสัตวแพทย์ในอนาคตได้แล้วก็เป็นเพื่อผลประโยชน์ของสัตว์อื่นๆในสังคมนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องสองคนอย่างสูงครับผม
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดที่ผมได้คุยกับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์
ะ
ของคณะสัตวแพทย์นะครับหรือว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นคุณหมอที่จบจากสัตวแพทย์เนี่ยนะครับแล้วก็น้องๆนิสิตอีก2คนเนี่ยนะครับก็คงชี้เห็นแล้วนะครับว่า สัตว์เลี้ยงของคุณที่มีแล้วถ้าเขาตายนะครับแล้วอยู่ในสภาพที่ เหมาะที่จะนำไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับ นิสิตที่กำลังจะจบไปเป็นสัตวแพทย์ในอนาคตเนี่ยก็กรุณาติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์กายสัตว์อุทิศคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาก็บอกว่าวันเวลาราชการเท่านั้นก่อนนะครับแต่ว่าถ้าอย่างไรเนี่ยดีที่สุดคือถ้าสัตว์เสียชีวิตภายใน
กายสัตว์อุทิศค่ะ ใช่ค่ะ
24 ชั่วโมงรีบนำมาโอเคครับวันนี้รายการ Live Variety ผมเฉลิมชัยแล้วก็แขกผู้รับเชิญทุกท่านนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการแล้วนะครับวันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะสนทนาพูดคุยกับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์เพื่อความสุขของสังคมเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของสังคมนะครับวันนี้ต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ